วันนี้นะครับพี่จะพาน้องๆไปดูตาปอนยอดนักเหลี่ยม
ขึ้นมาเบเบ้ขึ้นมาเบเบ้
ขึ้น
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวหาทางแดงหาทางแดงหาทางแดงก่อน
ชึบไงต่อ ยิงถัง นี่แหละครับตาปอนยอดนักเหลี่ยมคลิปนี้นะครับเกิดขึ้นตอนที่พี่กำลัง stream อยู่ตาปอนได้ส่งคนดู FC มาหาพี่ ด้วยความที่แป๋มวัดดวงเป็นเจ้าถิ่นเป็นราชาภาคอีสานก็ต้องต้อนรับงามๆโดยการที่พี่ชวนมา1 ต่อ 1ซะเลยราชาขี้โม้ปะทะราชาเหลี่ยม น้องๆคนดูเชียร์ใครกดไลค์แล้วคอมเมนต์มา ทีมแป๋มวัดดวงจะมาเล่นเหลี่ยมจนชนะราชาเหลี่ยมให้ดู ไหนครับตาปอนที่ว่าเหลี่ยมเหลี่ยมตึงๆอ่ะคือพอดีว่าผมเห็นใน TikTok มาหลายคลิปแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบ step เหลี่ยมย่อ step เหลี่ยมขับรถชน step เหลี่ยมปาระเบิดอ่ะผมเห็นเหลี่ยมมาหลายคลิปแล้ววันนี้ก็เป็น ราชาขี้โมปะทะกับราชาเหลี่ยมนะครับคือผมก็บอกเลยนะว่าพี่อ่ะ พี่ไปแต่งตัวมาเลยครับพี่อยากจะใส่ชุดไหนแพ้ผมแต่งมาเลย ผมแต่งแป๊บเอาเลยไหมพี่ เอาเลยนะทุกคนน้องๆหนูๆเชียร์ใครก็ใครเชียร์พี่ก็กดไลค์ครับ ใครเชียร์ตาปอนก็คอมเมนต์แล้วกันนะครับตาปอนชนะอ้าว FC แป๋มวัดดวงไปไหนหมดครับเนี่ยโอ้โหมาตาปอนชนะอะไรในเฮ้ย FC พี่หายไปไหนหมดครับ ระวังน้องๆจะเสียใจนะครับใครที่ไม่อยากจะเชียร์แป๋มวัดดวงอ่ะระวังจะเสียใจนะครับ โอเคนะครับคุณดูเราจะมาอธิบายกติกาก่อนละกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นไม่ใช่ห้อง11ไฮไลท์นะครับจะเป็นห้อง11เชิงอัดตัวสามารถเล่นได้ทุกปืนเลยนะครับแบนแค่ระเบิดอย่างเดียวถ้าใครเคยดูคลิปที่พี่11กับ นักแข่งทีม PS ไปก็ประมาณนั้นเลยนะครับผมเองคนที่ตึงๆอ่ะได้เลยครับพี่ แค่ผมเลยผมเคยลงทัวร์ไอ้นั่นเจอพี่อยู่นะเนี่ยชื่อเนี้ยเดี๋ยวก็รู้ครับระหว่างแป๋มคลองวัดเจอกับตาปอนอ่ะ ใครเชียร์พี่กดไลค์ ใครเชียร์ตาปอนคอมเมนต์ครับ ปืนอ่ะทุกปืนครับผมบอกเลยนะว่าทุกปืนห้องแรกเกมแรกชิวๆครับผมต่อให้อัดตัวอะไรผมไฮไลท์ครับผมไฮไลท์แค่นั้นแหละ เอ้ยเชียร์ไม่เชียร์แป๋มวัดดวงระวังเสียใจกันนะ ใครไม่อยากเชียร์แป๋มวัดดวงระวังเสียใจกันนะ ดูดิครับไอ้วอลคุมทีมครับไซตามะของแร ว้าวเชอโชเอ๋อเป็น เฮ้ย งี้เลยบอกงี้เลยบอก เฮ้ยผมเปิดก่อนแล้วกันนะครับ มาดิอุ้ยใส่ตัวละครมาผิดเฉยๆอ่ะ ขอหนึ่งนัดก่อนไปผมขอหนึ่งนัดก่อนจากกันเราอ่ะ อู้ใส่ตัวละครมาพี่ลืม ไม่งั้นคุณไม่รอดแล้วนะ ไม่งั้นตาปอนเสร็จแป๋มวัดดวงไป 1-0 แล้วนะเมื่อกี้ ว้า เรียบร้อยเฮ้ย เดี๋ยวขอแบบเซลฟี่ช็อตนี้ลงคลิปหน่อยแล้วกัน น้องๆอย่าลืมเชียร์พี่แล้วกันนะครับใครที่เชียร์ตาปอนก็เปลี่ยนฝั่งมาเชียร์พี่ได้นะครับ ก็ฝากไปติดตามเพจ ไฮเปอร์เกมเมอร์ด้วยนะฮะวัยรุ่นแต่เกมนี้เราจะเปลี่ยนปืนนะครับไปเดี๋ยวเกมนี้เราอัดตัวไปเลย ก็จะ 2-0 ก็จะ 2-0 เกมไหนเนี่ยก็จะ 2-0 มาเลยมาเลยวัยรุ่นวัยรุ่น มาดิ ไม่ไปครับผมไม่ไปละ ไปแล้วเราไปเลยแล้วกันนะครับเราไม่รอแล้ว ยมทูตมาหาแล้วครับ เฮ้ยอยู่ไหนวะ เล่น เหลี่ยมไอวอได้ครับพี่ UMP ได้น่ะ UMP ได้น่ะทุกคน UMP ได้น่ะ UMP ได้น่ะ ไม่รู้นะครับว่าเพื่อนใส่ตัวละครอะไรมา ว้า ตาปอนจนมุมครับเมื่อเจอกับแป๋มวัดดวงอะครับแค่นั้นแหละ อุ้ย ล็อกตีน โอ้ยผมล็อกตีนเฉย เขาเกือบตาย ต้องใส่ต้อง UMP เจอกันแล้วหน่อยละครับต้องอยู่แบบ UMP ดึงหัวแข็งกันหน่อยแล้วเรา เกมนี้พี่ขอเล่นดันเลยแล้วกันนะฮะ เอ้ยอะไรวะอะไรวะจอด ว้า คุณมานั่งยงนั่งย่ออะไรครับ คุณมานั่งย่ออะไรครับ ปืนคอสซะด้วยนะประเด็นน่ะ โอ้โหปืนคอสเจาะไอ้วอ ผมว่าอยู่ทำไมไอ้วอหายไปจังวะ มาเดี๋ยวเกมนี้เล่นให้ดูครับ แชร์แป๋มวัดดวงให้นะครับแชร์แป๋มวัดดวงได้นะครับน้องๆ อุ้ย
First blood.
โอ้ โอ้ ไม่ผิด นักเหลี่ยมเจอนักเหลี่ยมใส่มาผิดเฉยๆถ้าผมใส่สกายเลอร์มานะครับ ผมไม่ได้ใส่สกายเลอร์มาเฉย ไม่มีตังค์ซื้อไอ้วอ เอ้ยพี่ถ้าพี่ได้ดู stream ผมก็ขอไอ้วอหน่อยเดี๋ยวครับพี่ แบบพอจะแบบแบ่งปันไอ้วอให้ผมหน่อยได้ไหมอ่ะ มีคนดูบอกว่า ใครเป็นเจ้าของเพลงสาวเหนือก็เชียร์คนนั้นแหละค่ะว้าวแน่นอนครับ หากสาวเหนือเสียได้สาวอีสาน เฮ้ย ไอ้วอลไม่ต้องละระยะจูบไอ้วอลไม่ต้อง แค่นั้นแหละ <laughs> เมื่อกี้เปิดหัวไม่เจ็บได้ไงวะ เราต้องชาร์จให้ได้
First blood.
เราชาร์จไม่ติดหัวเลยอ่ะ ไม่ติดหัวเลยอ่ะคนดู ทีนี้พี่ต้องห้ามลืมซื้อไอ้วอลว่ะ ซื้อไปก่อนเลยละกันครับ โหต้อง ทอมสันละกันครับเกมเนี้ยผมโชว์ทอมสันบ้าง ไม่ติดหัวเลยฮะวันเนี้ยต้องไปรับเหลี่ยมมาใหม่แล้วครับต้องไปรับคมมาใหม่แล้วครับ วันนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้1-1เท่าไหร่เลย อุ้ยสไนนั่นน่ะ ดูทรงยิงสกายเลยจอดสไนผมอีก ก็ไม่หวั่นหรอกครับ ก็ไม่หวั่นหรอกครับก็ไม่หวั่นหรอกครับ ว่าแต่ไม่เจาะครับ เจาะผมไม่กลัว แต่เจาะไม่กลัวครับกลัวแต่ไม่เจาะ มาดิ มาดิพี่ไม่ยอมแพ้ครับน้องใครเชียร์แป๋มวัดดวงอ่ะเขาไม่ยอมแพ้หรอกครับแป๋มวัดดวงอ่ะ เขาทำเพื่อ FC ครับโทษที
First blood.
เราจะปืนอะไรไปสู้ดีวะ โอ้ UMP หรอผมต้องเล่น UMP หรอวะเนี่ยไม่อยากเล่น UMP ไหมครับเล่นหน่อยละกันแบบนี้ใช้เหลี่ยมไม่ค่อยได้วะมันโล่งจัดอ่ะ มา
First blood.
เป็นไงเมื่อกี้ใครบอกว่าจะแพ้ตาปอนนะนี่ตีมา 3-4 แล้วนะมา ต่อครับ แค่นั้นแหละ AW เจอกันได้นะพี่แต่ว่าดวงเขามีปากเขาก็ต้องพูดเยอะเป็นธรรมดาครับ ใครไม่มีปากอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ลวกจุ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 กเมื่อกี้สไน170บอกได้คำเดียวครับว่าจุก จุกเสียดแน่งท้องอ่ะจุกเสียดแน่งท้อง จุกเสียกแน่งท้องอ่ะ อะลัวอะลืออะลือจุกเสียกแน่งท้อง โอ้ ลืมเปิดโคโน่ แต่ damage พี่เยอะกว่าครับ ก็ดูไว้ครับว่าใครทำ damage เยอะกว่ากัน พี่นะครับพี่ทำ damage เยอะสุดในเกมนะ คือแบบนี่ขนาดตาปอนฆ่าได้5ตัวนะแต่พี่ก็ได้แค่3ตัว damage 2,200ต้องลูกซองว่ะเอ้ยไม่ลูกซองแต่เราจ่าย damage ได้ไม่รัว UMP นี่แหละครับวัยรุ่น ใส่เลย UMP เนี่ยใส่เลย ไป คุณเจอวิชานินจาครับผม เฮ้ยยิงได้ไงอ่ะ เฮ้ยยิงได้ไงอ่ะ ว้าว เอ้าเขาอุ้ยเขาหมอบหรอ อุ้ยแม่งอันนี้แม่งมาเหลี่ยมจริงครับผม เขาหมอบจริงด้วยเรื่องป่ะครับ36ไม่ใช่นะ พี่ก็จะทำสุดฝีมือพี่นี่แหละครับวัยรุ่นอเมริกา
First blood.
ต้องดูใหม่นะช็อตเมื่อกี้ต้องดูใหม่นะ ช็อตเมื่อกี้คือต้องดูใหม่นะครับเฮ้ย
Feel like I'm all alone and I need to do it on my own. I just wanna be known. I just